สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แยมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมเท้งนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิโฆษกคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะครับจะพาทุกท่านเดินชมทั่วๆงานนะครับก็
ค่ะ สายยาวนิดนึง
<laughs> สายยาวนิดนึง
เดี๋ยวขอม้วนกัน
ครับ
ค่ะ ก็จะพาเรามาชมนิทรรศการครั้งนี้จริงๆเป็นโครงการของกรรมาธิการใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็เป็นโครงการของทางคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณนะครับลงมาแว็บแรกที่เราเห็นก็คือจะเป็นบอร์ดแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถมาเขียนข้อความได้ว่าเราอยากเห็นกรุงเทพในฝันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวพาพี่แยมลองกับท่านผู้ชม
อันนี้อยู่ชั้นใต้ดินของ
ชั้นใต้ดินครับชั้น L ของหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพนะครับตรงข้ามมาบุญครองครับ
ค่ะ งานนี้คือจัดขึ้น เป็นของกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ครับ
ตั้งใจที่ให้เป็นงานที่มาพูดถึง เรื่องของกรุงเทพมหานครยังไงบ้างคะ
ครับก็ภายในงานเนี่ยเราจะมีจัดแสดงทั้งหมด 5 โซนนะครับเป็นประเด็นต่างๆอย่างเช่นเรื่องของวิ่งสนุกเดินสะดวกเรื่องของทางเท้าขนส่งสาธารณะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของกรุงเทพสีเขียวแล้วก็มี smart city มีเรื่องของกรุงเทพปลอดภัยแล้วก็แดนศิวิไลเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับอย่างเช่นกรณีที่อยู่ด้านหลังนะครับของกล้องตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของกรุงเทพของฉันวิ่งสนุกเดินสะดวกเนี่ยเรามีการจัดพื้นตัวอย่างว่าทางเท้าในกทมเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เราสามารถลองขึ้นไปเดินได้เลยครับ เราก็จะเห็นว่ามีการจัดแสดงให้เห็นว่าปัญหาต่างๆในกทมเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
อันนี้ที่ขีดกากบาทไว้คือ
ก็กับระเบิดฮะสามารถยกเล่นได้นิดนึง
กับเรา ฝาท่อระบายน้ำ
<laughs> ครับผม
นะคะ
ครับก็ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของภาพศิลปินกราฟฟิตี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ศิลปินเขาถ่ายทอดออกมาว่าวิ่งสนุกเดินสะดวกสำหรับเขาเนี่ยเขาอยากเห็นเรื่องของทางเท้าเป็นเรื่องสำคัญให้ความสำคัญกับคนมากกว่ามีเรื่องของวีลแชร์ต่างๆนะครับ
ทุกวันนี้เราต้องเดินอยู่บนทางเท้าที่มีฝาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแบบนี้
ใช่ เดินไปปุ๊บโคลนกระเด็นขึ้นมาใส่นะครับต่างๆก็เป็นสิ่งที่เราเจออยู่แล้ว
เห็นพูดถึงเรื่องของร่างผังเมืองกรุงเทพมหานคร
ครับ
จริงๆกรุงเทพในฝันกับงบประมาณปี 64 มันหมายถึงเรื่องของการถ้าหากว่าจะต้องพิจารณาจัดสรรงบประมาณที่เกี่ยวกับการพัฒนากรุงเทพควรจะทำอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็อันนี้เราพยายามจะเล่าเรื่องว่ามีคำถามตั้งว่ากรุงเทพโตตามผังเมืองหรือผังเมืองโตตามกรุงเทพความหมายก็คือการทำผังเมืองที่ดีเนี่ยคุณจะต้องตีกรอบผังเมืองมาก่อนแล้วบอกว่าเมืองจะต้องสร้างตามนี้เพื่อให้เรามีการพัฒนาเมืองที่ถูกต้องเมืองเดินได้ต่างๆใช่ไหมฮะแต่สภาพทุกวันนี้ถ้าเราลองย้อนไปดูครับตั้งแต่ปี 63 ที่เป็นผังเมืองล่าสุดเนี่ยย้อนไปจนถึงปี 2523 40 ปีที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าผังเมืองกรุงเทพเนี่ยการโตของมันเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าผังเมืองโตตาม กรุงเทพต่างหากคือเมืองขยายปุ๊บเราก็แก้ผังเมืองให้โตตามไปเรื่อยๆนะครับซึ่งภาพที่จัดแสดงตรงนี้เป็นภาพที่เราดึงมาจากหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับเราก็จะเห็นว่า
อ๋อเป็นภาพเก่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นภาพเก่ามีผังเมืองในเขตพระโขนงเขตพญาไทต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ยผังเมืองกรุงเทพ ไม่ต่างกับปัจจุบันมากนักนะครับ
มันสะท้อนเรื่องของการ พัฒนายังไงบ้างไหมคะ
ก็เป็นในเรื่องของที่เรามีทางอาจารย์แดงนะครับจาก UDDC จะมาให้ความรู้เราในเรื่องของการเสวนาในวันสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำผังเมืองที่ให้ ความสำคัญกับเรื่องของคนมากกว่าทำยังไงให้เมืองเชื่อมต่อกันเดินได้ให้ความสำคัญกับคนมากกว่ารถนะครับ พอเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเรามาดูในความกรุงเทพนะครับตรงข้ามกับกรุงเทพในฝันที่เราอยากเห็นเมื่อสักครู่เรื่องของความกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่เราจะแสดง
อ๋อ
เห็นไหมครับว่า ทางผู้พิการ
อ๋อนี่คือกรุงเทพที่เป็นจริง
ที่เป็นจริงอยู่ณปัจจุบันอย่างเรื่องของรถไฟฟ้า
กับระเบิด
Universal Design เราบอกว่าเป็นทางให้คนพิการขึ้นง่ายๆแต่เขาจะไปทางไหนใช่ไหมฮะมันก็แคบไปไม่ได้
อ๋อ อืมอืม
ต่างๆอย่างนั้นเรื่องของรถเมล์สาย8สายในตำนานที่เป็นขับแข่งกันไปเบียดกัน
อ่า
ที่เคยเป็นข่าว
แล้วนี่กับระเบิด
ครับ
ยับ แล้วก็เรื่องของน้ำท่วมขังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็รถรางแต่ก่อนเกาะรัตนโกสินทร์เราเคยมีรถรางนะครับแล้วมันอยู่ดีๆมันก็หายไปกลับมากลายเป็นรถไฟฟ้าแทนแล้วก็ขยายถนนออกไปจนเต็มรถเมล์ที่ไม่เคยพอก็ยังไม่พออยู่วันยังค่ำนะครับ
ค่ะ ก็ยังเป็นรถเมล์เก่าๆรถไฟฟ้าล่ะคะ
ครับผม ก็รถไฟฟ้าก็เนี่ยครับบัตรแมงมุมที่บอกว่าจะออกแล้วก็ <laughs> ยังออกไม่ได้สักทีหรือว่าเสียเดือนละ9ครั้งนะครับที่เคยเป็นข่าวมาในปี61ครับก็นอกจากเรื่องของกรุงเทพวิ่งสนุกเดินสะดวกขนส่งสาธารณะแล้วยังมีโซนอื่นๆครับอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัยต่างๆซึ่งวันนี้จ่านิวนะครับกับ วิทยากรท่านอื่นๆเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอย่างจ่านิวเนี่ยเขาเคยประสบเรื่องของการที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วพอไปวิ่งไปหาตำรวจตำรวจพูดง่ายๆว่ากล้องวงจรปิดโดนใบไม้บังนะครับเราก็เอามาพูดถึงเรื่องที่ว่าเนี่ยกล้องวงจรปิดในเมืองของเราที่มันใช้ไม่เคยได้สักทีมีเรื่องของข่าวที่เคยเกิดขึ้นมาเรื่อง CCTV dummy ถ้าเราดูเข้าไปนี้เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีกล้องอยู่ นะครับเราก็เอาภาพมาจัดแสดงเพื่อสะท้อนปัญหาที่เคยเกิดขึ้น หรือเรื่องของความปลอดภัยในสะพานลอยที่แบบสายไฟฟ้าทำไมพาดข้ามสะพานทั้งทีเพราะผู้ว่าไม่มีอำนาจจะขอย้ายเสาไฟฟ้าให้พ้นทางอะไรก็ทำไม่ได้ผู้รับเหมา
เดินข้ามกันเลย
เดินข้ามกันเลย นะว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด หรือว่าฝาท่อระบายน้ำเปิดอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือความปลอดภัยเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของโครงสร้างที่มันไม่ได้รับการพัฒนา
ใช่ครับ ก็นอกจากว่ามันจริงๆทุกอย่างปัญหาทั้งหมดเรามองว่าเป็นเรื่องของการที่ผู้ว่าไม่มีอำนาจคือผู้ว่าจะจัดการปัญหาอะไรสักอย่างก็ติดหลายๆหน่วยงานอย่างเช่นปัญหาเรื่องของสายไฟฟ้าระยงระยางเนี่ยแก้ได้ง่ายๆก็คือทำยังไงให้ผู้ว่าสามารถสั่งย้ายเสาไฟฟ้าได้จะตัดถนนใหม่ย้ายเสาไฟฟ้าได้แต่ปัจจุบันผู้ว่าทำไม่ได้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นผู้รับเหมาทำสะพานลอยก็เลยแก้ปัญหาง่ายๆฉันก็ทำสะพานลอยแล้วก็คล่อมสายไฟฟ้าซะเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นปัญหาที่สะสมมาโดยตลอด
คุณพิ
ครับก็ในเรื่องของกรุงเทพสีเขียวเนี่ยสองภาพนี้ผมชอบมาก พี่ยามลองเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ สาทรแต่ก่อนกับสาทรปัจจุบันเราจะเห็นสภาพความร่มรื่นที่แตกต่างกันมาก
ว้ายนี่คือ1960เหรอคะ
ใช่ครับ
กับนี่2005
ใช่ครับก็ประมาณนี้ก็คือประมาณเมื่อ63ปีที่แล้วถูกไหมฮะ
อ๋อนั่นคลองสาทรซึ่ง63ปีที่แล้วมีต้นไม้ขนาบอยู่ตรงกลาง
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็อนุสาวรีย์แต่ก่อนเราจะเห็นว่าทางเท้าเนี่ยใหญ่ต้นไม้ร่มรื่นแต่พอมาปัจจุบันปุ๊บเราขยายถนนออกหมดตัดต้นไม้ออกหมด
อืมอืม
ครับทางเท้าก็แคบไม่มีต้นไม้อีก
อืม
ก็เลยพยายามจะสะท้อนว่าถ้าแต่ก่อนเนี่ยกรุงเทพเราเคยสีเขียวมากกว่านี้ถ้าเราบริหารจัดการเมืองที่ดีกว่านี้มาตั้งแต่อดีตเราคงจะมีกรุงเทพที่
เดี๋ยวนะ
เดินได้ดีกว่านี้
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ใช่ครับ ชัยสมรภูมิครับ
ชัยสมรภูมิซึ่งนี้น่าจะเป็นพหลโยธินเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ที่วิ่งตรงเข้าไป
ครับ อันนี้ก็เป็นภาพเก่าๆครับครั้งหนึ่งกรุงเทพเคยมีโรงไฟฟ้าวัดเลียบซึ่งทุกวันนี้ก็ไม่ได้เปิดทำการแล้วก็เป็นเรื่องของฝุ่นควันมลพิษ ครับ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งที่ว่าวิธีการตัดต้นไม้ของกรุงเทพครับที่ตัดต้นไม้หัวโกรนตัดต้นไม้หนีเสาไฟสายไฟระยงระยาง
2465
ก็ท่วมมาแต่ไหนแต่ไรใช่ครับ อันนี้ก็บอร์ดเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวครับ เรามองว่าเป็นสวรรค์เบอร์หนึ่งของนักท่องเที่ยวแต่มันก็ยังมีปัญหาหลายๆด้านอยู่ ครับสุดท้ายเนี่ยเรามี สิ่งที่ให้ทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกด้วยกันได้ครับก็คือเรื่องของกล่องรับคูปอง ครับทุกท่านที่ลงทะเบียนเนี่ยเราจะมีคูปองให้5ใบ นะครับแต่ละใบจะมีคะแนนไม่เท่ากันเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยมาหยอดแสดงความคิดเห็นในนี้ครับว่า ปัญหาในกรุงเทพแบบไหนที่ทุกคนอยากจะแก้ไขมากที่สุดอย่างเช่นถ้าผมอยากได้เรื่องของทางเท้าที่วิ่งสนุกเดินสะดวกมาก่อนผมเอาคูปอง5คะแนนไปหยอดในประเด็นนั้นอยากได้อะไรลดหลั่นกันลงไปก็หยอดกระจายกันลงไปซึ่งข้อมูลเหล่านี้วันสุดท้ายเราจะไปทำกิจกรรมร่วมกันครับเพื่อสรุปผลออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณของกทม64ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนหรือเปล่า
มีตัวเลขของงบกทมปี64ไหมคะ
กทมก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษที่แต่ละปีเนี่ยมีงบได้เกือบแสนล้านทุกปีอยู่แล้วครับก็คือเก็บได้เองบวกกับที่อุดหนุนให้อีกเนี่ยก็เป็นอปทที่มีงบประมาณในมือเยอะแต่กับ บริหารจัดการงบประมาณที่มีปัญหาความกรุงเทพสะสมแบบนี้มาโดยตลอดก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ครับเราก็พยายามจะจัด ทำกิจกรรมนี้เพื่อจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมขึ้นมา
อย่างนั้นคือเป้าหมายในการจัดงานครั้งนี้ก็คือทางกรรมาธิการเราต้องการรับฟังคือหนึ่งคือนำเสนอปัญหา
ครับ
ว่าการ ปัญหาที่ต่างๆเนี่ยกับการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือไม่กับสองคือ ต้องการฟังความเห็นของประชาชน ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะสามารถนำไปประกอบในการพิจารณาเรื่องการจัดสรรงบประมาณได้อีกยังไงคะ
ครับก็คือในวันสุดท้ายในกิจกรรมที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือชื่อกิจกรรม Datathon ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจัดงานนิทรรศการสะท้อนปัญหาโดยใช้งานศิลปะ แต่วันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำวิทยาศาสตร์ข้อมูลล้วนๆ ก็คือเราจะเอางบประมาณของกทมที่มีการเปิดเผยในข้อบัญญัติ มาวิเคราะห์คู่กับความต้องการของชาวกทมที่หยอดคูปองเข้าไปนะครับเพื่อจัดทำระบบสารสนเทศขึ้นมาอาจจะทำ visualization ทำเป็นชาร์ตทำเป็นแผนภูมิทำเป็นแอปอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้สะท้อนออกมาได้ว่าการจัดทำงบประมาณของกทมเนี่ยตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน แล้วถ้าเป็นไปได้เราจะเอา prototype ตรงนี้นะครับทำเป็นแบบลักษณะของการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วม คือศัพท์เทคนิคตรงนี้มันภาษาอังกฤษมันเรียกว่า participatory budgeting ซึ่งต่างประเทศในโลกตะวันตกเนี่ยเขาเริ่มมีการทำแบบนี้อยู่แล้ว เอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อให้ประชาชนมาแสดงความคิดเห็นได้ครับว่างบประมาณของเราเนี่ย100 บาท 20 บาทอยากไปลงกับเรื่องอะไร 30 บาทอยากไปลงกับอะไร เป็นการทำประชาธิปไตยทางตรงมากขึ้น ครับ
ก็จริงๆดูเหมือนกับไม่ได้มีใครมาใส่ใจกับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณของกรุงเทพหรือมาตรวจสอบตรงนี้
ครับ
สักเท่าไหร่เลยก่อนหน้านี้เรามองว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่จะทำให้ไปสู่การปรับปรุงแก้ไขหรือการจัดสรรงบประมาณที่เกิดประโยชน์กับคนกรุงเทพต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆสิ่งที่พวกเราคาดหวังนะครับก็ถ้าตอนจบงานเนี่ยงาน Datathon มี prototype ที่น่าสนใจ พวกเรามองว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะเข้ามาช่วย enable เรื่องของสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ คือที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนไม่มีความยึดโยงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะอะไรก็ตามเนี่ยผู้ว่าไม่มีอำนาจอะไรก็ต้องวิ่งไปหานายก แล้วตลอดจนพอมันไม่มีเทคโนโลยีสารสนเทศที่เข้าถึงได้ง่าย วิ่งไปหาข้าราชการหรือราชการหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเขาก็มักจะเมินเฉยแจ้งอะไรก็หายไป แต่ปัจจุบันนี้พอเรามีระบบสารสนเทศเข้ามามากขึ้นเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น ทุกคนมีมือถือ ถ้าเรามีระบบการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมตรงนี้ให้แต่ละคนสามารถเข้าไปคอมเมนต์หรือกดได้เลยเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะพัฒนาเรื่องของ การจัดทำงบประมาณที่มีประสิทธิภาพตอบโจทย์ได้มากขึ้นครับ
เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนมาร่วมงานค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับจะเป็นชาวกทมหรือไม่ใช่ชาวกทมก็ตามเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีประชากรแฝงเยอะ ทุกคนประชาชนคนไทยทุกคนที่มาทำงานที่นี่ล้วนเจอปัญหากับความกรุงเทพอยู่แล้วทุกวันนะครับออกมาข้างบ้านเนี่ยเหยียบกับระเบิดแน่นอนหลายคนก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาเชิญชมนิทรรศการตรงนี้แสดงความคิดเห็นยิ่งทุกคนมาแสดงความคิดเห็นมากขึ้นเท่าไหร่จะยิ่งเป็นประโยชน์ในการทำให้กิจกรรมตรงนี้ได้ผลลัพธ์ที่เอาไปต่อยอดมากขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณณัฐพงศ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ